ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า ที่ต้องบอกเลยว่าพลิกฉากไก่เขมรจนตรอกครับนานาชาติไฟเขียวไทยทำถูกกับปราสาทเขาพระวิหารพร้อมกับฮุนเซนนั้นเตลิดอพยพแนวช่องบกซึ่งสะพัดกันหนักมากในฝากฝั่งของเขมรเองรวมไปถึงกองทัพบกของเราครับตอบโต้เขมรแบบทันท่วงทีซึ่งก็กลายเป็นเรื่องนี้มันแดงไปถึงเวทีโลกก็ยังมีการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันด้วยแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามเขตพื้นที่แนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับที่เรียกว่าปัจจุบันตอนนี้ทันด่วนทันใดครับทหารช่างไทยเราเนี่ยก็มีการเร่งตัดถนนสายความมั่นคงที่ใช้ในการลาดตระเวนเอ่ยตรวจการเอ่ยส่งกำลังบำรุงเอ่ยเข้าพื้นที่แนวช่องบกช่องอานม้าในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะเปิดภารกิจปกป้องแผ่นดินไทยของเรานะครับตอนนี้เริ่มวางหมากวางแผนกันมากขึ้นกับบริเวณพื้นที่ช่องบกช่องอานม้านะครับเราจะมีการตัดถนนสายความมั่นคงหลายต่อหลายพื้นที่แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งของฝั่งเขมรครับอัปเดตล่าสุดออกมาครับกลายเป็นว่าเขมรยังทำไม่เลิกเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีการสร้างบังเกอร์ใหม่เป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งก็มีหลายจุดเลยครับบริเวณด้านล่างเนินสามห้าศูนย์ที่เราเนี่ยตีแตกไปตกเขาเขมรก็สร้างฐานใหม่ขึ้นมากับแนวรบปราสาทตาควายนะครับตามแนวถนนหมายเลขห้าสิบแปดฝั่งของกัมพูชาเองห่างจากพื้นที่ที่ไทยเราอยู่เนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรที่เขมรถอยร่นไปแนวรับที่สองแต่ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับคาดว่าขั้นต่อไปของเขมรเองครับก็จะเอาดินกลบแล้วก็ปลูกต้นไม้คลุมกับบังเกอร์รูปสามเหลี่ยมแบบใหม่เพื่อที่จะลดการถูกตรวจการจากฝั่งไทยเราครับซึ่งเขมรเองก็เชี่ยวชาญในเรื่องนี้อยู่แล้วกับการก่อสร้างต่างๆนานาเนี่ยทหารเขมรครับทำอยู่ตลอดแล้วไม่ใช่ไม่แค่บังเกอร์นะยังมีการเจาะหินขุดหินทำบังเกอร์ทำอุโมงค์แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยึดเอาไว้ได้กับเนินสามห้าศูนย์ครับต้องถอยร่นไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรไปทำฐานที่มั่นเนี่ยบริเวณด้านล่างของเนินเลยซึ่งก็มีหลายรูปแบบให้ติดตามกันแต่ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งที่มีการปะทะคารมกันอย่างตึงเครียดนะครับก็เป็นทหารพรานของไทยเรากับทหารฝั่งของกัมพูชาเองที่มีการปะทะคารมดุเดือดในป่าแนวหน้าฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการสกัดกั้นกัมพูชาครับที่จะเดินเลาะตามแนวสันเขาพยายามที่จะมาก่อกวนลุกล้ำอีกเหมือนเดิมครับซึ่งคลิปนี้ออกมาจากฝั่งของเขมรเองนะครับก็จับความได้ว่าเราก็ไปถามแหละว่าเขมรมาทำอะไรกันห้ามเข้าพื้นที่ของไทยเราเด็ดขาดซึ่งเขมรเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องมากเท่าไหร่นะครับโดยพิกัดที่ฝั่งเขมรชี้แจงออกมาก็คือเป็นบริเวณพื้นที่ภูผีจังหวัดพระวิหารเองอันนี้เป็นจุดที่เราเนี่ยต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะถ้าเกิดไม่เข้มงวดเนี่ยเขมรมันเข้ามาอย่างแน่นอนนี่ขนาดรบกันแบบเสร็จใหม่ๆแล้วเขมรยับเยินมากๆนะครับแต่ก็ยังพยายามที่จะรุกพยายามที่จะเดินลาดตระเวนใกล้กับไทยเราอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับที่ รู้สึกว่าจะมีความตึงขึ้นมาใหม่ก็คือมีคลิปจากฝั่งเขมรที่มีการอ้างว่าทหารไทยเราเนี่ยลุกล้ำเข้าไปดินแดนกัมพูชาโดยล่วงล้ำผ่านแนวลวดหนามที่ไทยเราวางเอาไว้เองและก็ค่ายสนามของฝั่งไทยเราเข้ามาเป็นระยะทางไกลในบริเวณพื้นที่จหนึ่งตำบลธมดาจังหวัดโพธิสัตว์ก็น่าจะเป็นโซนจังหวัดตราดนั่นเองนะครับแล้วทหารกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่าได้รับคำสั่งผ่านทางวิทยุสื่อสารให้เตรียมการพร้อมหากว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยยังคงลุกล้ำเข้ามาเพิ่มเติมซึ่งฝ่ายเราก็ทำการเคลื่อนย้ายที่ตั้งจุดตรวจการนะครับบริเวณป้อมของตัวเองแล้วเขมรก็มีการอ้างว่าลุกล้ำเข้ามาดินแดนของเขมรเนี่ยประมาณสี่ร้อยเมตรเลยในบริเวณพื้นที่จหนึ่งหลังจากการปะทะครั้งที่หนึ่งและก็ครั้งที่สองเสร็จสิ้นเนี่ยฝ่ายกัมพูชาก็ไม่กล้าคัดค้านแต่อย่างใดแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเริ่มมีหือมีอือกับไทยเรามากขึ้นอันนี้เป็นโซนจังหวัดตราดนะครับเขมรก็ยังเฝ้าระวังเราอยู่เหมือนกันรวมไปถึงยังมีหลายต่อหลายพื้นที่มากๆที่ทหารเขมรนั้นมีการโพสต์คลิปกะจะทำคอนเทนต์ทั้งซัมแต่ทั้งหลายต่อหลายแนวรบเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการทำคอนเทนต์ของเขมรแล้วในตอนนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาอ้างชาวเขมรด้วยกันเองแต่ยังมีหนึ่งเรื่องราวครับที่สำคัญไม่แพ้กันเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยก็มีเรื่องราวที่สะพัดพอสมควรเลยครับกับแนวรบมุมไบหรือว่าพื้นที่ช่องบกที่ตอนนี้ฝั่งของเขมรเองมีการลงคลิปปรากฏออกมาครับในวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยก็บอกว่าบนถนนหน้าบ้านของตัวเองเนี่ยก็มีชาวเขมรหลายกลุ่มเลยอพยพออกจากพื้นที่ช่องบกถ้าเกิดไม่วิ่งตอนนี้การใช้ชีวิตเนี่ยก็จะยากลำบากกับคนที่อาศัยอยู่ตามแนวเขตชายแดนเอาง่ายๆก็คือมันเริ่มมีการอพยพมากขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าคลิปเก่าของเขมรนะที่เอามาปั่นกันแต่ผมเชื่อว่าในบริเวณพื้นที่ช่องบกเนี่ยความตึงเครียดมันก็อาจจะยังมีซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเขมรจะทำอะไรจะอพยพไปทำไมเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ครับเขมรก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมามากยิ่งขึ้นเริ่มเสริมกำลังเข้ามาผลัดเปลี่ยนกำลังชุดใหม่เข้ามาก็มีความห้าวขึ้นมาพอสมควรเลยแล้วบังเกอร์เนี่ยก็เริ่มแบบมีพร้อมมีเยอะมากขึ้นและก็เริ่มที่จะยั่วโมโหไทยเราอีกเหมือนเดิมนะครับเริ่มเข้ามาแบบยั่วยุแนวรบหนาวเข้ามาพูดคุยแต่ก็ต้องรอดูกันว่ารอบสามเนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลาไหนนะครับถามว่าเกิดไหมโอกาสเกิดเนี่ยมันมีเยอะอย่างแน่นอนครับเพราะเขมรเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ยอมเหมือนกันนะที่เรายึดได้เนี่ยก็อยากจะได้คืนได้คืนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันได้คืนยากมากๆเพราะว่าเราสถาปนาที่มั่นแข็งแกร่งอย่างภูมะเขือเนี่ยที่เราสถาปนาที่มั่นได้ก็จบเกมเขมรไม่มีทางที่จะขึ้นมายึดได้ถ้าเกิดว่าไม่มีอาวุธหนักจริงๆส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เราเห็นคลิปทหารเขมรมายั่วยุเยาะเย้ยไทยเราเหลือเกินเนี่ยกลายเป็นว่าล่าสุดบริเวณห้วยตามาเรียครับก่อนหน้านี้เขมรมีการพูดคุยยั่วยุปะทะกับทีมงานแมคโครของไทยเราครับจนโด่งดังไปทั่วกัมพูชานะล่าสุดเนี่ยคนเขมรเองครับก็มีการชื่นชมความกล้าหาญที่ออกมาพูดคุยกับทหารไทยเราแล้วปรากฏมีการโอนเงินบริจาคสนับสนุนด้วยโอ้โห ตีบทแตกจริงๆครับกับเขมรก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมถึงมายั่วยุมาพูดคุยกับไทยเราอยู่ตลอดเพราะอยากได้เงินสนับสนุนแบบนี้นี่เองฮุนเซนก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วนะครับก็ต้องหากินตามอัธยาศัยสำหรับทหารของเขมรเองนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับยังคงเฝ้าระวังเหมือนเดิมและก็ต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะเขมรเริ่มออกลาดตระเวนเนี่ยเกือบทุกจุดเกือบทุกพื้นที่คงต้องรออัปเดตกันนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาตามต่ออีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงการเก็บกู้ทุ่นระเบิดกันบ้างล่าสุดแนวรบเขาพระวิหารครับในจังหวัดศรีสะเกษนั้นโดยเฉพาะบริเวณฐานปฏิบัติการตามอกก็พบวัตถุระเบิดหลายรายการเลยนะครับทั้ง พี เอ็น ทู ยู เอ็กซ์ โอ เนี่ยจำนวนสิบหกรายการครับและก็ทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น ทู เนี่ยอีกจำนวนสิบหกทุ่นโอ้โหถือว่าเยอะมากนะกองบัญชาการกองทัพไทยเราครับก็สามารถทำพื้นที่ได้ปลอดภัยเพิ่มขึ้นเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ตารางเมตรตรวจพบอาวุธระเบิดเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรจำนวนหนึ่งนัดลูกยิง พี จี สอง จำนวนห้านัดและก็ลูกยิงสามสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยจำนวนหนึ่งนัดตอนนี้เราก็สามารถป้องกันพื้นที่ได้หลายต่อหลายจุดเช่นเดียวกันและก็กำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องในแนวรบเขาพระวิหารเองนะครับแล้วถ้าเกิดมันมีการวางใหม่ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเขมรอย่างแน่นอนกับจุดนี้ส่วนอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงสถานการณ์ทางการทูตกันบ้างเรียกว่าตอนนี้กองทัพบกของเราก็เดินเกมแรงเหมือนกันครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจากฝั่งกัมพูชาและเราก็ยืนยันว่าเราใช้กฎหมายสากลอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเราและก็ขอกัมพูชาเนี่ยอย่าบิดเบือนข้อมูลครับมุ่งที่จะทำลายสันติภาพและภาพลักษณ์ของฝั่งไทยเราด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จก็เป็นการตอบโต้จากกองทัพไทยเรานะครับที่รัฐบาลเขมรเองได้มีการเผยแพร่แถลงการเมื่อวานนี้บอกว่าไทยเราละเมิดอธิปไตยและสร้างความเสียหายต่อโบราณสถานอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดนซึ่งเราก็ตอกหน้ากลับไปนะครับว่าในพื้นที่ปราสาทตาควายพื้นที่ปราสาทพระวิหารและก็พื้นที่ช่องอันมานั้นที่เราปฏิบัติการไปเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยตามระเบียบกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในการป้องกันประเทศของไทยเราครับและก็ดำเนินการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและว่ากิจกรรมต่างๆในพื้นที่ดังกล่าวอย่างเหมาะสมส่วนประเด็นความเสียหายในโบราณสถานเองนะครับเราก็ย้ำว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญและก็เคารพคุณค่าทางวัฒนธรรมมรดกโลกแต่อย่างไรก็ตามครับในหลายพื้นที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ใช้โบราณสถานเป็นที่ตั้งทางทหารและก็ใช้เป็นที่ตั้งยิงอาวุธหลายประเภททำการโจมตีคุกคามทำร้ายฝั่งไทยเราเองซึ่งก็มีหลักฐานพิสูจน์เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนมากๆแล้วที่สำคัญเลยที่เราโต้แย้งกลับไปครับก็คือการที่เขมรทำแบบนี้มันส่งผลให้สถานะล่าสุดของโบราณสถานนั้นเสียความคุ้มครองตามอนุสัญญาระหว่างประเทศซึ่งก็นับเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชาเองโอ้โหเรื่องนี้ถือว่าตีแตกเวทีโลกนะสำหรับไทยเราคือเราชี้แจงไปชัดเจนว่าเราเนี่ยทำถูกเขมรทำผิดแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดจากเขมรเองงานนี้ฮุนเซนเนี่ยตะเลิดเลยก็ได้นะครับแล้วยังมีอีกกรณีนึงที่เราพูดถึงการประดิษฐานพระพุทธรูปในบริเวณช่องอันม้าซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็บอกว่ามันเป็นแผ่นดินของไทยเรานะครับเราก็ ดำเนินการภายใต้เสรีภาพทางศาสนาของไทยเราเองเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราโต้แย้งเขมรไปนะครับต่อกลับหน้าหงายกันเลยทีเดียวแล้วสุดท้ายครับไทยเราก็เรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนำเสนอข้อมูลแบบเป็นข้อเท็จจริงมากกว่าที่จะบิดเบือนข้อมูลไม่ควรกล่าวหาไม่ควรมุ่งทำลายภาพลักษณ์ของฝั่งไทยเราด้วยข้อมูลเท็จและก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดจากต่างประเทศและก็นานาชาติได้อ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตอบโต้เขมรไปอีกดอกหนึ่งคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเรียกว่าเข้าทางไทยเรามากขึ้นนะครับเพราะตอนนี้นานาชาติเนี่ยก็เริ่มไฟเขียวนะว่าไทยเราทำถูกสิ่งที่เราถล่มเขมรไปในบริเวณโดยรอบปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะเขมรใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารเองสังเกตได้เลยครับว่านานาชาติเอ่ย ยู เอ็น เอยเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงโบราณสถานแต่อย่างใดและก็ไม่มีการบูรณะช่วยเขมรด้วยเขมรต้องช่วยตัวเองนะครับคราวนี้ฮุนเซนเนี่ยจนตรอกแล้วจนตรอกอีกสังเกตได้เลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยเขมรเหมือนจะไม่มีจุดไหนจะมาเล่นไทยเราได้เลยนะครับก็ใช้โบราณสถานเอ่ยใช้ในเรื่องของศาสนาเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยกับการแถลงการล่า